เนี่ยมีนิวลี่มีลาเวเจอร์มีพวกลิเตนชอนอะ
อืม
แต่ไอ้ไม้ไม่มี
มา มานิวลี่พร้อมเกิดจุดบี
อุ้ย
อืม
เดี๋ยวนะ
ไหนอยู่ไหน
อุ้ยแม่ง8-8
8 ต่อ 8
อยู่ไหน
โอเคไปนะไปนะไปนี่ไปนี่
เพิ่งเองต้องให้พี่บินก่อน
อ่ะ
ไม่เองก็เป็นหุ่นก่อนบินได้ปะ
เป็นหุ่นก่อน
เออก่อน
อ่ะ
เออ
มาอ่ะอ่ะ
นะบินได้เลยเว้ย
อ่ะขึ้นหัวให้ได้ก่อนอ่ะ
บิน นะ
อ่ะไปนะยิงกลางยิงกลาง
ขึ้นข้างบนขึ้นบนหอขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูง สูงขึ้นสูงขึ้นเอาอย่าหลุดเลยกูเริ่มไปแรงไปอย่าไปแรงดิเบาๆดิเบาๆดิเบาๆดิ
อ่ะขึ้นไม่ได้หลุดลง นะ อ่ะอ่ะอ่ะขึ้นมา
เดี๋ยวพูดอะไรกับมึงเนี่ย
ไม่อะไรก็แพ้บ่อยอะมาเล่นอะไรนี่หน่อย
เอาดิ
โอเค
หลุดมา
เอาอ่ะแล้วเอาผมมองตรงนี้นะยืนบนเขา
เอาตรงนี้ไม่ได้วะ ไม่ได้ต้องเป็นหุ่นนี่ต้องเป็นหุ่นอย่างเดียวเลย
อ่ะเป็นหัวมันมีขาออกขึ้นเนี่ย
เอาละเอา
โอเคกลางโอเคโอ้โหพี่บังแล้วบังจอผมแล้ว
เดี๋ยวลองหอกดิ หอกขึ้นเบาๆเบาๆนี่หอกขึ้นนี่ใช่ไหม
ไม่ได้ไปไปไป
ไม่ได้วะไปขึ้น
ไปเอาอะ
ไปขึ้นเขาเรียกประตูอะไรวะเนี่ยโอ้ล่วง
มี ระเบิดนี่เฮียอะไรประตูยากไหนวะ
มันต้องเอานิ้วดีกว่า ไป
เดินนิ้วนี่ตัว
เนี่ยขึ้นไปหอตรงเนี้ย
ไม่สนไม่สนละ เออเออตรงนั้นเออน่าจะดีได้อยู่ แต่ผมต้องพอดีกับมันอ่ะ เดี๋ยวมันต้องสอยผมอะ
มาแล้วเนลลี่สิ
ไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นมาดิขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาเป็นหุ่นตรงเนี้ยขึ้นมายืนเป็นหุ่นเลย ไปล่างไปล่างเออ
ไม่สนพวกมึงแล้วอย่าทำยี่อะไรวะมึง
เอามึงโดนอะไรอ่ะ
เอาเฮียโดนยิง เฮียโดนจรวดอีกไม่เป็นไร ตัวหนาอยู่
กูขึ้นไม่ได้สิ
เฮียพี่เอ๋ใจเย็น
ขึ้นยากยิ่งหายเลยขึ้นยากขึ้นยากยิ่งหายเลย
ยิงกลางพี่เดินกลางพี่
อ๋อเร็วลงมาใส่หัวเรา
โอ้ยเฮีย พี่เดิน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 เร็วเร็วเร็ว
ไปไปไป แม่งกูเยอะ
คิดตกเกาะ
เหี้ยกูลวง
เฮีย ตกแล้ว ขึ้นยาก
เดี๋ยวกูโยนลงไปเนี่ย
กลับลังหุ่นกันเลย โอ้โหโอ้โดนหนักโดนหนัก มัน อยู่ไหนวะ
ไอ้นี่มึงยิงกูใช่ไหมมึงยิงกูใช่ไหมมึงยิงกูใช่ไหม
ใครเห็นก็อีดอนวะ โอ้ยเฮียตัดเครื่องบินแตก โอ้
มึงยิงกูใช่ไหมยิงกูใช่ไหม เอาดิมึง เละ
โห เออนิวลี่มันค่อยบนนะโอ้โหแต้มยังงูแต้มยังเชื่อเลยมู
<laughs> มึงไม่ยิงใครเลยนะมึงอะ
มัวไปประกอบร่างไง
มึงไม่ยอมยิงใครเลย
พี่มีนิวลี่ไหมไม่มีผมจะได้เล่นนิวลี่พี่เอาโตจังหวะนี้
พี่ ไหนมึงอยู่ไหนวะ
อยู่นี่กำลังปีนขึ้นหลังอยู่
ขึ้นมาขึ้นมา มึงต้องกูต้องมาแบกมึงเนี่ยนะ
ปะ
เอามึงบังกูอีกเหี้ยมึงบังกูอีก
ใช่ เอา
เอามึงบังจอกูนี่หว่ากูมองไม่เห็น
ปะ วินขึ้นไป
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นไป ผม แม่งตกนั่นนะไปไป ไปเออนั่นแหละไป ไป
ได้ไหมได้ไหมขึ้นมา
ได้ได้
กูมองไม่เห็นหากูเห็นแต่ขามึงเนี่ย
ได้อยู่ <laughs>
เออขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเดี๋ยวกูจะพามึงขึ้นไปสวรรค์เอง
เฮ้ยตนเฮ้ยตก เฮ้ยตกตกตก
อ้าว มึงร่วงทำไมเนี่ย
ผมไม่สนผมไม่รู้ว่าผม
ขึ้นเลยขึ้นมา
ว่าปะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมีแอดลาสด้วยไอ้เหี้ยวันนู้น แอดลาส
ฝั่งเราหรือฝั่งเขาวะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ยิงเลเซอร์แต่ไกล เอ้ยอย่าเพิ่งขึ้นเร็วอ่ะต้องค่อยๆขึ้นเลยนะ
ขึ้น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 แล้วค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆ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 ขยับไปขยับไป
ขึ้นปะ
ตัวมึงหนักเหลือเกินว่ะ
หนักเหรอ
ค่อยขยับค่อยขยับ
ผมไม่ได้ฮุก ขยับขยับอยู่ เดี๋ยวมันขยับหุ่นแม่ง
ค่อยๆขยับค่อยๆขยับ
มันเริ่มขยับเร็วแล้ว
ขยับมาขยับมาพี่หยุดให้อยู่
โอเค
ขยับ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 
พยายามอยู่กลางอยู่พยายามอยู่กลาง พี่บอกด้วยเลี้ยวเฮียมาแล้ว
ใครยิงใครยิงวะ
มันงงมันงงเหรอมันงงบอกว่ามึงเห็นหุ่นสีขาอยู่ข้างบนหัว
ยิงมันยิงมัน
ยิงแล้วลมล่าง ลมล่างอยู่
เราอยู่เดี๋ยวกูมองอะไรไม่เห็นเลยว่ะมึงรวมร่างกับมึงเนี่ย
มึงจะสู้อะไรลมล่างอ่ะ <laughs> ผมเป็นก่อไงพี่
ก่อนเลยเป็นเหี้ยอะไรมึง
เป็นก่อให้ไง <laughs>
กูมองไม่เห็นอะไรเลยว่ะ
มัน
ดี
<laughs> ไอเย็นเลเซอร์จีละเย็นเลเซอร์จีละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหน
ตกลงกูเป็นเป้าหรือมึงเป็นเป้าวะเนี่ย
ยิง <laughs> เอ้ยพี่อย่าสนพี่ไม่ตายหรอก
Turret rotation drives damaged.
ผมมันจะตายก่อน
กูมองอะไรไม่เห็นนี่เดี๋ยวไม่ ขึ้นมาขึ้นมาเร็วเออขึ้นขึ้น
เออ
ไอสัตว์ยิงมันยิงมันสิยิงมัน
ยังไง ยิงอยู่เอ้ยเอ้ยตก
ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว ขึ้นขึ้น
Turret rotation drives
มึงขึ้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
offline.
กูจะตายแล้วเนี่ยกูจะตายแล้วโดนเลเซอร์
ตก โอ้โหตกเหี้ยเลย แตก
โดนเลเซอร์เอา
Warning. Systems critical, catastrophic failure imminent.
กูตายเลย เดี๋ยวเลย
แตกแล้วรังรวม
มาเจอ MAO กู T3
มาพี่มาไหนไหนไหน
มึงเนี่ย T3 กู MAO ร่างเพียวบาง
ตั้งเทียบัง ปาพี่ขึ้นหลัง
แต่ว่า ยิงเรายิงเรายิงมัน
ปะ
ทำเป็นเล่นไปนะ
โหเทียทางแหลก
ไอซีมึงเป็นไอ้นี่เหรอคอมมานด์เหรอ
ใช่
แล้วกูจะขึ้นยังไงมึง
มาแล้ว
ชิบหายผมอยู่กลางดง
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ผมอยู่กลางดง
ตัวเปานิ้วรีตัวเปา นิ้วรีตัวเปา
เทียพี่มันหัวขาดแล้วนะ โอ้โอ้โอ้ตรงนี้เยอะเกินไม่ไหวไม่ไหว
หาข้าง
เดี๋ยวแล้ว
เชี่ยโอ้โหมันก็แรงเกินจรวดอะ แม่งติดเล่แต่แต้มน้ำเฉยเลยชิวหาย
<laughs> เฮ้ยเราเก่งเว้ยมึงรู้ไหมว่าเราเก่ง
โอ้ยอย่า หายแล้ว
แต่กูยังไม่ดูคะแนนเลยเนี่ย
เราใช่เราเก่งไงเจอลังหลวงไฟไงมันไปไม่ถูกไง สวัสดีครับพี่จำน้องได้บอกพี่แอดลาส
โอ้โห ตาย
MMO MMO งง MMO งงไอ้สัตว์โอ้โหเหี้ยโดนโอ้โหเหี้ยโดนเยอะตายตายกูตาย
เป็นไงเมโอร่างเบาร่างเบาเป็นไงเบามาก
โอ้ชิบหายเลย
เบาหวิวเบาหวิว
ไม่ถูกเกินพิษ
MAO เบาหวิว
ผมนั่นนะ
ยิงอย่างเดียว
แดนไปดู
เฮ้ยตรงนี้อะไรเนี่ยอยู่ฐานแล้ว
แอตลาสมันยังไม่ตายเหรอตัวนั้นอ่ะหรือมันมีสองตัว
มันมาตีเทียบ จังพี่ ฮะสองตัวเห
Turret protection drives
รอ
มีสองตัวเลยเหรอ
damaged.
ใช่เหรอพี่
โอ้
แอตลาสนี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่นอกกำแพง
โหพวกมึงรวยเหลือเกิน พวกมึงรวยเหลือ
ผมไปดู
แอตลาสตัว
เกิน
ผมกำลัง
อยู่นอกกำแพงตัวหนึ่ง
ผมชุลมุนอยู่ฐาน
มึงแบ่งให้กูบ้างดิมึงแบ่งให้กูบ้างมึงแบ่งให้กูบ้างมึงแบ่งให้
แอตลาสมีตัวหนึ่ง
โอ้มันเป็นอะไรกับ
กูบ้าง
Turret protection drives offline.
มันเป็น ที่อะไร ตาย
โดน
Systems
ห่าไปซะ
ช็อต
critical catastrophic failure
มึงแบ่งให้ กูบ้างกูตายเลย MOT 3กูตายเลย
imminent.
พี่แอตลาสแม่งยิงมันเลย
มันยิงแขนผมขาด
ลายมันแปลก
โอ้ยซีกูอยู่อันดับสุดท้ายเลยฮะเอ้ยกูยิงใครไม่ได้เลยเนี่ย
ลายมันเริ่มไปออกแล้ว <laughs>
ยังยิงใครไม่ได้เลยเนี่ยพากูเล่นอะไรเนี่ย
ตายตาย ตายอย่างไว
รวมร่างไง
มัน
ลมร่างหาอะไรกูมองอะไรไม่เห็นเลย
รวมร่างไง อืม
บังยิบหาย
เจอร่างประกอบไหมมันไปไม่เป็นเลย
มันงงเลยมันจี้กูเลยมันบอกให้พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันวะ เอ้า กูมองไม่เห็นตัวเล็กอีกโอ้ยเวนเอ้ยยิงกู สัตว์เอ้ยยิงกูทำไมเนี่ยกูยังไม่ได้ยิงมึงเลย
พี่อยาก
ให้กูยิงก่อนดิกูยังไม่ได้ยิงใครเลยวันเนี้ย
ไปรัดเดินชิวโดนจรวดยิงละ ไฟไหม้ครับพี่ไฟมัน
ดู ฝั่งเรานะฝั่งเรามีชื่อคนจีนอยู่คนเดียวนอกนั้นแม่งฝั่งนู้นจีนหมดเลย
น่าจะไหวแหละน่าจะไหวอยู่นะพี่เพราะฝั่งมันมีบอทตัวนึง
จีนหมด
มีบอทด้วยใช่ไหม
นะแอดลัด
มีบอทตัวหนึ่ง เฮ้ยซีกูแซงแล้วว่ะกูเพิ่งรู้ว่ากูแซง
เดี๋ยวผมส่อง แซงตอนไหนวะไม่เข้าใจ มีตัวเล็กตัวหนึ่งข้างหน้าพี่สองตัวเลยแล้วก็ไอ้ดิวลี่ปืนกลล้วน
ตัวเล็ก หน้าด้านหน้าตัวเล็ก มันจะ
แซงมึงแล้วไอซี
ดิวลี่ปืนกลล้วน
เพื่อนเพื่อนเร็ว
โอ้ไซคอปไซคอปแม่งโคตรสวยเลยนะ
ไหนไซคอปอยู่ไหน
เออน่าจะได้ไซคอปมาให้เรานะเมื่อกี้นะโอ้ได้ MAO MAO
นั้นตาย ปืนใหญ่ก็ซ่าได้อยู่
ข้างหน้ามีเทียพิษด้วย อยากเห็นอาราติควายเตอร์ไหม
ถ้าติดได้ก็คงโหดเกินอ่ะว่าโหดอีกโหดกว่าเลเซอร์อีกอะ
พีแต่พีเพิ่งลงใหม่ <laughs>
เหี้ยวิ่งยิงได้ด้วยนะไอซีนั่นอ่ะไอซีมันวิ่งยิงเลยนะ
เปิดเลย วิ่ง <laughs> วิ่งยิงได้
มึงคิดดูว่ามันวิ่งยิงมึงคิดว่าจะโหดแค่ไหนอะ
พี่ระวังเทียพิษพี่เทียพิษ
ระวังไม่ได้ไอซีไม่มีที่หลบตรงเนี้ยกูไม่มีเกาะหุ้ม
อื้อหือ
ไม่เป็นไรพี่เรา
<laughs> ไม่ปล่อย
พี่ไม่มีผมไงไม่มีผมเลยไม่มีเกาะหุ้มไง
เออ ก็มีเกาะหุ้มเว้ยเอาดิวะ
Systems critical catastrophic failure imminent.
เรียบร้อยกูขึ้นสวรรค์
คือสวรรค์แล้ว เกมมันก็ใส่ใจละเอียดเกิน เนี่ยผมมองกล้องแบบจุ่มพื้นเลยแล้วก็ดูเท้ามันเดินเนี่ย
เฮ้ยเชียร์พิษเราก็มีนี่หว่าฝั่งเราลุยต่อไป
ผมแขนขาดไปแล้วโดนส้นตีน
ไอซีพี่เล่นเนี่ยเมื่อก่อนพี่เล่นเนลลี่แล้วพี่อัดไอจรวดอะเอาให้มันมีลูกเยอะๆอะ
จรวด
ลองคิดดูว่าปล่อยแม่งแบบปล่อยไม่หมดสักทีอะ
ไซคลอป ไซคลอปฟังเราเหลือแต่หัวละ
<laughs> แต่มันเท่จริงนะไซคอบอะ
โอ้ ก็เท่อืดด้วย
เออเดี๋ยวคอมมาแลนมันจะทำสกรีนใหม่มาเพิ่มอีก สกรีนมาเพิ่ม
อืม โอ้ย เครื่องเริ่มร้อนแล้วจ้า
โอ้โหแม่งไม้แม่งหมุนเลย
จะเล่นได้อีกเกมหนึ่ง ต่อเร็ว ต่อจะตายเนี่ยไม่ต่อจะตายแล้วไม่มีแล้วไม่มีกล่องหุ้มแล้ว
โอ้สกอร์เราแม่งโคตรเยอะเลยเนี่ย
กล่องหุ้มไม่มี
44มันเหลือตัวสุดท้ายนี่หว่าเหลือตัวเดียว เดี๋ยวหลอดเต็มเดี๋ยวหลอดเต็ม
เหลือให้นิวลี่ แม่งติดเล่นแต่ดันชนะ
เอ้านี่ไง
ครับพี่
ว่าเหลือตัวเดียวมีอีกตัวอยู่ว่ะ
เหลือสองตัว
อืม
ว่าเมื่อกี้โดนจรวดอะไรยิงเลย
พี่แม่งติดเล่นแต่ดันชนะ
ทีมเรามันเก่งไงนี่ไงลิงคิวนี่ไง
เออ
ลิงคิวแม่งเก่งเลยเห็นไหมอะ
นี่ไอตัวเออนี่ไอตัวหนึ่ง
แก๊งเราแม่งอยู่อันดับสุดท้ายลองคิดดูแล้ว
<laughs>
เห็นไหมพี่
เราเล่นเพื่อสุขภาพเราเล่นเพื่อสุขภาพไปพี่
ผมคิวได้ด้วยนะอย่างน้อยอ่ะไม่อย่างน้อยก็ไม่ตายเปล่าอ่ะ
เหรอมึงกับกูเข้ากันเลยวะคิวคนละคิวพอ
อืมอืมคนละคิว
ไม่ต้องคิดเยอะ แล้วคิวไม่ได้คิวตัวใหญ่ด้วยนะคิวตัวเล็กนะ
<laughs> ตัวเล็ก ไอ้เหี้ยที่หนึ่งฝั่งเราไททันยิง5,000เดอะดาร์คลอด
เติมโหด เติมโหดมาก
4,000อืม มาอีกเต็ปอีกเกมหนึ่ง หรือพอให้นี้ โอ้ขนาดผมติดเล่นนะผมได้100,000ผมพี่ tier 3นะทำไมผมได้ tier 2นะ ที่หนึ่งโล tier 2ไม่มีเออเออไททัน